สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
จากกรณีที่รถบรรทุกดินได้ตกลงไปในหลุมจากการที่ถนนทรุดตัวบริเวณปากซอยสุขุมวิท หกสิบสี่ทับหนึ่ง เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้การจราจรบริเวณดังกล่าวนั้นติดขัดอย่างมาก ในเวลาต่อมานายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุและเปิดเผยว่าเบื้องต้นจุดที่ตกเป็นปากอุโมงค์ที่การไฟฟ้าขุดไว้เพื่อนำสายลงใต้ดินซึ่งกลางวันจะมีแผ่นคอนกรีตมาปิดไว้และมีคานรองรับ ส่วนกลางคืนหลังสี่ทุ่มซึ่งต่อไปคงต้องเรียกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาวางมาตรการเรื่องความปลอดภัยบนถนนในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันใหม่ ซึ่งบ่อที่รถสิบล้อตกลงไปเป็นบ่อสายไฟฟ้าลงของฟ้าที่มีอยู่ประมาณเจ็ดร้อยกรุงเทพแม้รถสิบล้อคันดังกล่าวจะขับตรงตามเวลาที่กฎระเบียบกำหนดแต่คาดว่าบรรทุกน้ำหนักมาประมาณสามสิบหกตันซึ่งเกินกว่าที่กำหนดไว้สามสิบห้าตัน สำหรับสาเหตุคาดว่าเกิดจากคานเหล็กหักจากการที่ฝาบ่อปิดไม่เรียบหากฝาบ่อปิดต่ำหรือสูงกว่าระดับถนนเพียงเล็กน้อยเมื่อมีรถขับมาทับในบริเวณดังกล่าวบ่อยๆจะทำให้เกิดแรงกระแทกลงน้ำหนักมาเรื่อยๆจนทำให้คานเหล็กหักและบ่อทรุดตัวคาดว่าใช้เวลานานพอสมควรในการแก้ไขล่าสุดประธานสหพันธ์ขนส่งแห่งประเทศไทยนายอภิชาติไพรุ่งเรืองเปิดเผยถึงกรณีสติกเกอร์รูปดาวสีเขียวที่มีอักษรภาษาอังกฤษตัว บี ติดหน้ารถบรรทุกสิบล้อคันเดียวกับที่เกิดเหตุ ยืนยันว่าเป็นสัญลักษณ์ของส่วยสติกเกอร์ที่ผู้ประกอบการใช้เคลียร์กับสน.ท้องที่เพื่อให้รถบรรทุกวิ่งระหว่างไซต์งานก่อสร้างในช่วงระยะเวลาสั้นๆประมาณสิบวันโดยสติกเกอร์จะเป็นสัญลักษณ์ให้รู้ว่าเคลียร์แล้วสามารถวิ่งได้นอกเวลาที่กำหนดและบรรทุกน้ำหนักเกินได้
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง Youtube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ